ครับผมสวัสดีครับผมช่างเดชมาอีกแล้วนะครับ ลูกค้าตอนนี้ก็คือมาที่ ไอ เจริญนครซอย6นะครับ ก็หลังห้างอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้อ่านป้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นเราจะแบกเข้ามาในซอยเล็กๆนะครับ ลูกค้าเราก็ทำนะครับ ตัวนี้ก็คือชุดบานสวิงคู่นะครับบานสวิงคู่นะครับเปิดเข้าอย่างเดียวครับเงินเข้าอย่างเดียว ชุดนี้ก็เป็นชุดกระทุ้ง4บานเปิด90องศาได้ตรงเลยนะครับ ตัวนี้ ทีมงานก็สาธิต
ยิ้มยิ้มยิ้มด้วยยิ้มยิ้ม
ให้ดูนะครับ เนี่ยสาธิตให้ดูกระจกใสอบขาวนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ จะเป็นบานฟิกทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็คือทำเป็นร้านเบียร์นะครับ เป็น เคลียร์เบียร์อะไรประมาณนี้แหละครับ ก็ผลิตเองต้มเองนะครับ ไม่ได้เอาไมค์มาเสียงไม่ค่อยออกอย่างนั้นให้
ไปเลยไปเลยเลยไปเลย
ไปเลยเหรอไปเลยเจเดมไม่ได้ถ่ายเลยนะ เดี๋ยวให้ช่างเขาถ่ายรูปตอนจบงานให้ดูนะครับผม เดี๋ยวรอตรงนี้ จบงานตรงนี้
มันติดกล่องแดงให้ เออแต่คิดรายเดือน
จบแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาวิวสวยๆดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จบงานเรียบร้อยนะครับ สนใจติดต่อช่างเดชได้ที่ 095-571-4420 นะครับ ID ไลน์ช่างเดช DES9355 ส่วนมากทักไลน์ช่างเดชมาดีกว่านะครับ ลูกค้าคือเวลาผมขับมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยมันจะไม่ได้รับลูกค้า เพราะว่าผมหางานเนี่ยผมหาลูกค้าเนี่ยผมใช้รถเครื่องขับไปหาลูกค้า นะครับทักไลน์ผมมาผมไล่ตอบลูกค้าไปนะครับ ผมติดต่อไลน์ดีกว่าครับ DES9355 นะครับ D dog E S สิงคโปร์9355 ชัวร์กว่าครับ ลูกค้าขอบคุณครับ